สวัสดีค่ะ อันนี้อีหลากำลังสิ sound check นะคะ Sound check sound check นะคะ
เดี๋ยวนี้มือมิกเป็นตลกแล้วบ่จ้า
เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาลุ้นนะคะ ว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหม เพราะว่ารอบที่แล้วที่เรามาที่นี่คือร้านแตกนะคะ
เออหนูขอโทษหนูขอโทษ
แน่นจนไม่รู้ว่าจะแน่นยังไงแล้วนะคะ รอบที่แล้วเราจะมาลุ้นคือลุ้นคืนนี้กันค่ะว่า
มันมันดูด มันสีดูด
สาวน้อยนะคะ
นักข่าวผมมาเป็นสิบ
จะทำปรากฏการณ์
มันดูด
ได้เหมือนรอบที่แล้วหรือไม่ เดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นกันค่ะนะคะ ลุ้นไปกับนางเอกน้อย เออนางเอกน้อยครับ ยืนในเขายิ้มมันอายด้วยค่ะเด้อ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยทุกๆคนค่ะ
ดิฉันขออนุญาตเซ็กซ่าก่อนกันละกันจ้า โอ้เป็นหยัง กะใจอ่อนล้าถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไว้ส่องหน้าดาวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจ บ่ดี ให้แม่แต่มี เอฟ ซี ขอได้ลีที่ซ่อนความท้อ บ่น้องใหม่ มั่นใจนานเด้อแฟนฮักหมู่ให้มันให้แก่น ฝากกับแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งดีให้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเว ที บางครั้งกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสักวัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แค่ เวทีจ้า เนี่ย เอินฮักนางเอกหน่อยค่ะอาจารย์
ไปแล้วนะคะหนึ่งผลงานเพลงหันลืมกด <laughs> โอ้ยอีหล่าหลอกจนมาหอดเครื่องเพลงแล้วว่าได้กดกล่องพี่น้อง
ลิขสิทธิ์จ้ะ
แต่มาฟังท่อนกลางอันใกล้สิจบเอาท่อนกลางๆ
ว้าย อุ้ย
<laughs> โอ้ยถือแต่บักโดน
ว่ามันประกวด
ประกวดสตี้ท่าแตกทุกครั้งอันออกมาเลย
สาดส่องสายตาจุดแทนค่า ลอยพอจะเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยผิดหวังแล้วน้องเคยนั่งท่ารอที่ผ่านมาไอ้ซึ่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลพอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็น เมื่อสายก็ซึ้งใจเป็นวิววิวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ผ่านไปก่อน ส่วนนางเอกน้อยผู้ใดที่คอยหัวใจว่าปวดวันนี้นอน้องหัวใจลอยพอแต่คน เลยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไใจน้องสั่นลำบ่ได้เอามันสิไหลใจน้องจะสั่นสายลมมาเมื่อมาเจ็บเอิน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 หนาวสะบัดกันน้ำตาบันทีไอ้คนจริงใจส่งมาวาสนาเฮาเนาะเนาะกับนางเอกน้องน้องยังได้กว่าเขาอยู่ที่เสียงกับพ่อสำนีหน้ากับพ่อสำนีก็เลยหลงทางนา แต่บ่เป็นหยังศาสนาพวกเขามันดอยอายได้ไปลอยลอยถึงนั่งน้อยที่คอยมาวันทอนบ่คือตัวละอายจังมากอายจังสอนนางอีกใจเจ้าติดอ่อนซ้อนอ่อนจอนอ่อนตอนอ่อนซ้อนนำเขา เด็กสาวลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่มือแรงไว้ว่าน้อใจคือมันหอน้ำตาไหลฟูบ่ลำบ่ได้บ่สู้น้องก็ละน้องคอยมาอยู่คืนกันอยู่ ใจไม่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายถ้ามองลงไว้เด้อลาลืมอายป่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องว่าห่างบ่ไหลลากันหากใจกันเป็นพี่น้องกันสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกันสิก่อนเครียดเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ของอายมาฟังน้องเป็นโอไลอยากให้ดังกับนางเอกหน่อยเสียงลอยก็ลอยไปหาอายงานความลงใจให้คืนคงให้คืนคงเออ
ให้นางละนางละลืมอายนางละกะลางละลืมอาย มันว่าจะได้กะละโอ้ยเงินไหล ป้าบ่ปาหัวเป็ดสีสะเกตน้องบ่หอนห้างบ่ลาลา
เรียนอย่าวิ่งไปเลย
คิดได้คิด